สวัสดีครับพบกับวิโรจน์ โมดิฟายเช่นเคยครับผม วันนี้เราพามาดูนี่นะครับจะเป็นแผงอะมอฟัสนะครับ ที่มาใช้กับปั๊มน้ำ submerse นะครับหรือว่า submerse เลย แล้วแต่คนจะเรียกครับ นี่ครับอันนี้เป็น submerse ครับ submerse สะท่อออก2นิ้วนะครับ แต่ตัวปั๊มอยู่ประมาณ3นิ้วนะครับตัวปั๊ม ตัวเล็กครับ ไอตัวสั้นแต่ว่าไม่ยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้เราลงกับน้ำห้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราเปิดสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับมันอยู่นี่ครับ7 แอมป์ได้7 แอมป์ตอนนี้ ระบบ submerse ใครๆก็คงรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยครับว่าผมใช้กับอะไรนะครับ นี่ครับผมก็ใช้กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเป็นสายอะมอฟัสนะครับ นี่ครับอะมอฟัสครับ ตอนนี้เราใช้อะมอฟัส10แผงนะครับ ใช้10แผงไปเลยนะครับเพราะว่า เจ้าของต้องการน้ำใช้ทำนาปัง ต้องการน้ำทำนาปังนะครับ นาปังช่วงเดือน เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ นี่ให้ดูครับแผงก็ยังไม่ล้างยังไม่ฉีดนะยาอะไรครับ10แผง เจ้าของทำโครงสร้างขึ้นเองครับแล้วก็มา ตอนคือมีทีมงานเรา4คนมาช่วยในการ ขึ้นโครงขึ้นอะไรแล้วก็พอมาอีกวันหนึ่งเจ้าของเขาได้ พาทีมงานเขามาใส่แผงนะครับ นี่ครับ อันนี้เอามาฟัด10แผงแล้วก็จัดขนานทั้งหมดนะครับ จะเป็นสายตัว Y ครับนี่ แบบ Y ครับ Y ทำไปเรื่อยครับจับขนานให้หมดนะครับ ผลที่ออกมาก็ถือว่าดีครับไม่มีแดดก็น้ำก็ไหลครับทั้งวัน อันนี้จะเป็นแผงอะมอฟัสนะครับให้ดูแผงครับมาอยู่กี่วัตต์ นี่ครับแผง140วัตต์นะครับ140วัตต์ โวลต์ที่เขาได้ก็77โวลต์แล้วนี่แอมป์ที่ได้ก็ 1.82 ครับ โวลต์สูงสุดก็อยู่ที่นู่นครับ109ครับ109โวลต์ แอมป์ที่ได้เต็มที่ก็2แอมป์กว่านะครับ นี่นะครับเอามาฟัด10แผงช่วยได้ครับ เอามาฟัดตัวนี้ผมซื้อมาในราคา800บาทนะครับจากทางสนทาบนะครับ800บาท แล้วแต่ขึ้นลงครับเพราะว่าแผงมันขึ้นลงทุกวันครับผมก็ไม่ เดี๋ยวไปเจอกับแผงอาจจะถูกเดี๋ยวกับแผงอาจจะแพงนะครับ นี่ครับ ลงทุนได้ครับง่ายๆครับ ราคาไม่ถึง30,000ครับชุดนี้เดี๋ยวไปดู น้ำครับน้ำที่ได้นะครับ น้ำที่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ เราจะเป็นทีมเล่นอะมอฟัสครับไม่ได้เล่นโพลีโมโน3แผงจริงอยู่ครับแต่ว่าราคาเขาสูงกว่าตัวนี้10แผงครับ นี่ครับน้ำมวลน้ำที่ออกมาครับ ท่อออก เต็มท่อครับ2 นิ้วครับ นี่ครับ2 นิ้วเต็มๆครับ สายมาจากนู่นครับระยะทางนู่นแผงอยู่ไกลครับนู่นครับนอไว้เกือบถึงบ้านครับ50 เมตร สายระยะสาย50 เมตรครับ ลงไปนู่นนะครับนี่ นู่นนะครับลงไปอย่างลึกครับลงไปอีกประมาณ12 เมตร13 เมตรนะครับเกือบ15 เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ โดยใช้กนาปรังครับ จุดไอพิกัดนี้ก็จะเป็น บ้านเฉลิมพระเกียรติ ตำเฉลิมพระเกียรติยางเฉลิมพระเกียรติ อยู่ที่แถวบ้านทานหรือว่าอำเภอเมืองนะครับผม อยู่แถวติดค่ายวีรวัฒน์โยธินสุรินทร์นะครับ นี่ครับ คนที่ออกมาคือเจ้าของปลื้มครับ เขาเห็นว่า นี่แหละที่ออกมาที่เขาต้องการเขาว่าไงเพราะว่าเขาใช้ระบบ รถไถปั่นก็มาหลายปีครับ เขาใช้ท่อ3 นิ้วครับ ปัญหาก็เยอะครับ พอดีเขาไปเจอผมในเฟซบุ๊กนะครับใน Facebook ผมก็จะเป็นวิโรจน์ซีไมนะครับ เขาไปเจอในเฟซที่ผมรีวิวไว้นะครับเก็บเกี่ยวกับแผงอะมอฟัสกับไอ้พวกซัมเมอร์อย่างเงี้ยเขาเลยเห็นแล้วสนใจครับ ราคาถูกไปถึง 30,000 แต่ว่าใช้งานได้จริงครับ เราเน้นการใช้งานครับเราไม่ได้เน้นไอ้ราคาแพงครับ ราคางบมีแค่ไหนเราก็เอาตามนั้นนะครับเราไม่ได้เอาไว้ว่า เห็นว่าแผงใหม่ๆมาใหม่ๆนี่เอาใหม่นี่ไม่ได้นะครับเราต้องดูว่า งบประมาณที่เราต้องใช้เนี่ย มันประหยัดจริงไหมนะครับ ชุดนี้ก็รวมท่อรวมอะไรแล้วก็ตกประมาณ 28,000 ครับ ชุดนี้ แต่โครงสร้างเขานั้นจะเป็นไม้ทางหลังนะครับ ไม้แล้วก็เหล็กเสริมนิดนึงนะครับ ถ้าว่าสนใจก็ ทำตามได้ครับ หรือท่านใดที่อยู่แถวสุรินทร์ศรีเกษอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบุรีรัมย์นะครับ ถ้าว่าสนใจหรือว่าอุบลถ้าว่าผมไปได้นะครับถ้าว่ามีค่ารถไปนะครับ ผมก็พาทีมงานไปติดตั้งได้นะครับ แผงนี้ก็ แผงราคา800นะครับแผงตอนนี้ ที่ผมไปดูมานะครับ เอามาฟัดตอนนี้ก็หายากครับเริ่มหายากแล้ว ถ้าโพลีโมโน ถ้าว่าอยากได้น้ำตั้งแต่เช้าเลยครับมีแต่อะมอฟัสแหละครับ ท้องแต่ถ้าแดดออกปุ๊บเริ่มแล้วครับ ถ้าเป็นโพลีโมโนนี่ต้องรอ8 โมงบางทีก็7 โมงครับแต่แดดจะจ้าหน่อยบางทีก็8 โมงครับนุ่น กว่าจะได้น้ำนะครับอันนี้เขาได้น้ำตั้งแต่6 โมงเช้าแดดเริ่มออกแล้วเขาเริ่มมีน้ำแล้วครับ ครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าสนใจก็ทัก โทรถามได้นะครับว่าผมต่อแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนปั๊มที่ผมได้มานี่ก็จากนู่นนะครับ จากทีมงานทางบุรีรัมย์นะครับผม แล้วก็แผงก็จากนู่นครับสงทาบครับ สนใจได้ก็อยากได้ตัวไหนก็โทรถามผมได้ครับผมก็จะ นำเสนอได้นะครับผม โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ